การที่ผมพูดภาษาอังกฤษได้ มันไม่ได้เรื่องบังเอิญอีกเหมือนกันถ้าใครเรียนเด็กประถมแล้วเรียนที่โรงเรียนรัฐบาลอ่ะเราจะได้เรียนภาษาอังกฤษตอนอยู่ป .5 ผมก็เป็นหนึ่งในเด็กที่เรียนโรงเรียนรัฐบาลคือโรงเรียนดอกบัว โรงเรียนอนุบาลเพชรบูรณ์นะตอนนั้นนะ ทีนี้พอ ตอนนั้นป .3 เทอม2อะ มีเหตุคือแม่ผมจะต้องย้ายไปอยู่ภูเก็ต ผมก็อยากอยู่กับปู่กับย่ามากผมก็เลยตัดเลือกที่จะอยู่กับปู่กับย่าก็คือที่นี่ เสร็จนี้เขาก็พาไปสมัครเรียนโรงเรียนอนุบาลทิพยา เป็นโรงเรียนเอกชนที่ดีที่สุด ในอำเภอนี้ ไปถึงปุ๊บไปนั่งดูก็หันไปดูเขาทำอะไรกันอยู่คาบนะน่าจะเป็นคาบภาษาไทย Good morning ครับผม ปุ๊บผมไปนั่งปุ๊บมันหันไป ผู้หญิงคนนั้นชื่อเดียตัวอ้วนใส่แว่น ยกมือ บอกว่า คุณครูคะ บอกว่า อาร์มลอกค่ะ กูลอก กูหันไปดูว่ามึงทำอะไรแค่นั้น คือมันมีการเหมือนพูดอ่านกรอะจำได้เลยคือเป็นการอ่านกรกรแปดหรืออะไรสักอย่าง แล้วเขาก็เอาปากกามาขีดขีด ตรงไหนเว้นวรรคให้ขีดเนี่ยซึ่งเราเพิ่งไปอ่ะ กูยังไม่รู้เลย กูยังไม่ได้มีโอกาสแนะนำตัวด้วยซ้ำอ่ะ ไปถึงนั่งปุ๊บกูหันไปดูอ่ะ บอกกูลอก อีนี่ไม่มีบอกเลย ทุกวันนี้แม่งไม่รู้ทำอะไรอยู่นะ แต่รู้ว่าอีนี่ไม่มี EQ บอกเลย โคตรไม่มีน้ำใจ แล้วผมไปความรู้ภาษาอังกฤษผมเท่ากับศูนย์ ศูนย์เลยบอกเลย เพราะเราไม่รู้จัก ABC แต่เขาเรียน ABC ตั้งแต่แบบอนุบาลแล้ว อ่ะ เสร็จแล้วทีนี้ปุ๊บมันก็มีครั้งหนึ่งเว้ยที่ว่า มันเป็นการสอบ และทีเนี้ย เขาอะเขียน1ถึง100เป็นภาษาอังกฤษได้แล้ว หมายถึงว่า 1 2 3 4 5 11 12 21 31 หรืออะไรอย่างเงี้ย ทีเนี้ย ผมก็มานั่งจดเลยเว้ยจดในกระดาษ A4 ใหญ่ ๆ บอกเลยยอมรับว่า ตั้งใจจะโกง คือรู้สึกว่าตัวเองคงทำไม่ได้ คิดเองนะ แต่ก็เรียนมานะก็คิดเองว่ากูทำยังไงแบบมานั่งจดว่าอันนี้อะไรอะไรอย่างเงี้ยอย่างสวยงาม ทีนี้ปุ๊บ วันจะสอบเราก็เอากระดาษเนี่ยไปอีพวกนั้นก็แบบเฮ้ยจดมาทำไมอะเฮ้ยเขียนมาทำไมอะแล้วบอกมานั่งอ่านมานั่งท่องเฮ้ยจะมาลอกแน่เลยจะมาโกงแน่เลยเอาในอาร์มจะโกงคือแบบคอยจับผิดว่ากูจะโกงอะเข้าใจปะซึ่งความจริงเว้ยมันคือความจริงแต่เด็กอะเราก็แบบถึงเวลาเว้ยเราตัดสินใจเราไม่กล้า บอกเลยสุดท้ายเราไม่กล้าจริง เราก็เลยเอาไปทิ้ง แล้วเราก็ไปนั่งทำปรากฏว่าเว้ยทุกคนผมจะบอกว่า ผมก็เลยคิดว่าเฮ้ย1ถึง10เราจำได้ละ 11 12 20 อ่ะจำได้ละ อาจจะเป็นเพราะเราอ่ะจดเราเลยจำได้ แล้วเสร็จอย่างนี้ปุ๊บ ถ้า 20 อ่ะมันเราแค่มาบวกเป็นถ้าบวก1ก็เป็น 21 บวก2บวก3บวก4อะไรก็คงจะเป็นตามนั้น 30 เราจำได้อ่ะ เราจำได้ว่าถ้าจะเป็น10หลัก10อ่ะให้ใส่เป็น ty แล้วถ้าเป็นแค่13ขึ้น10ถ้าหลัก13ไม่ถึง20อ่ะเป็น teen เราจำ concept อย่างเงี้ยได้เว้ยแล้วเราก็ลองทำปรากฏว่าทำได้เฉยทำได้หมดเลย จากนั้นมาก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะกูก็ไม่เบาเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ทีนี้มีเหตุที่อยากจะไปอยู่กับแม่ที่ภูเก็ต ทีนี้ปุ๊บ ก็มีเพื่อนคนหนึ่งชื่อไอ้ปืนมันบอกว่ามึงจะไปอยู่ภูเก็ตได้ไงตอนนั้นป.5 จะขึ้นป.6 มึงจะไปอยู่ภูเก็ตได้ไง ภาษาอังกฤษอะมึงโง่จะตายมึงโคตรควายเลยภาษาอังกฤษพูดกับผมอย่างนี้เลย พูดกับผมอย่างเงี้ย คือแบบ แต่ตอนนั้นคือเราเป็นคนไม่สู้คนมากเราแบบนิ่งแล้วก็แบบ แบบ แต่ปรากฏว่าผมจะบอกให้นะว่า ในวันที่ผมไปอยู่ภูเก็ต ปรากฏว่าทำไมรู้ไหม ปรากฏว่า ผมยอมรับนะว่าโรงเรียนเนี้ยสอนเด็กให้แบบคือเด็กทั้งโรงเรียนคือจบไปอ่ะถ้าไปอยู่โรงเรียนประจำจังหวัดหรืออะไรเงี้ยจะเป็นเด็กที่เรียนอยู่ห้องคิงเสมอ แล้วด้วยความที่แบบเราอ่ะไป เจอคำอย่างนั้นมาใช่ไหม ผมอ่ะถือว่าเป็นที่เหมือนจะเก่งที่ภาษาอังกฤษที่สุดในห้องเฉยเลย จากนั้นเว้ย ทีนี้ผมได้รับเลือก ด้วยความที่แบบว่า ยังไม่ได้รับเลือกนะ ทีนี้มีการสอบควิซ ภาษาอังกฤษ แล้วผมก็รู้สึกกดดันมากกับการที่ว่ามาอยู่ที่นี่มันเป็นความคาดหวังของทุกคนมีความรู้สึกว่าเราจะต้องเก่งภาษาอังกฤษมากๆเพราะหันไปลูกครึ่งเต็มไปหมดหรืออะไรอย่างเงี้ย ปรากฏว่าผมให้แม่ผมปลุก ตี 4ทุกวัน ตอนนั้นนะผมเป็นคนพูดเองเลยนะตอนนั้นผมเด็กขึ้นป.6 อยู่ป.6 ให้ผมปลุกผมตี 4ทุกวันมาท่องภาษาอังกฤษวันละ10 คำทุกวัน ตลอด1เทอมนั้นน่ะ พอผมมีความรู้สึกว่าผมด้อยกลัวด้อยกลัวคือคำพูดเด็กมันฝังใจมาก คำพูดตอนนั้นคือมันฝังใจกับการที่แบบว่า มึงโง่จะตายแบบว่ามึงควายจะตายแบบอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบว่า ให้แม่ปลุกเราทุกวันตอนตี 4มาท่องศัพท์ภาษาอังกฤษปรากฏว่าผมไม่แล้วทีเนี้ย มันไปสอบควิซเป็นการโยงคำเฉยๆอะคำนี้แปลว่าอะไรแปลเป็นภาษาอังกฤษอีกทีหนึ่งนะเป็นการขยายคำอีกที เชื่อป่ะผมทำใน2เกิน3 นาทีเสร็จหมดเลย20 ข้อนั้น จากนั้นทุกคนตาแตกเลยว่ากูเป็นใครมาจาก ผมก็เลยได้รับเลือก ให้เป็นตัวแทนไปแข่งขันตอบปัญหาภาษาอังกฤษระดับจังหวัดภูเก็ต ระดับจังหวัดภูเก็ตนะ ซึ่งผมอะเพิ่งได้เรียนภาษาอังกฤษตอนป.3 เทอม2หมายความว่าผมเรียนภาษาอังกฤษมาแค่ปีกว่าๆแค่นั้นเองนะทั้งหมดที่อยู่ตรงนั้นนะ ในขณะที่คนอื่นเรียนมาตั้งแต่อนุบาลแล้วนะ ทีนี้ผมก็ได้เป็นตัวแทน แล้ว ผมไม่เอาเครดิตให้ตัวเองขนาดนั้นนะคู่ที่ไปแข่งด้วยอ่ะหมายถึงคู่ผมอ่ะน้องคนนี้เป็นคนที่เก่งภาษาอังกฤษมาก เป็นคนที่เก่งภาษาอังกฤษมากเลยผมก็ไปแข่งเชื่อไหมบาปบุญเฮีย ผมได้ที่1รางวัลชนะเลิศของจังหวัดภูเก็ต ทั้งจังหวัดภูเก็ตอ่ะกูได้ที่1ปังป่ะ แล้วแบบเชื่อป่ะว่าอีน้องนั้นมันเห็นผมไม่ช่วยอะไรตอบเลยประมาณ10ข้อใช่ไหมตอบเขาก็จะเป็นโรงเรียนทุกโรงเรียนในจังหวัดภูเก็ตมานั่งเป็นคู่เป็นคู่เป็นคู่แล้วมีคำถามถูกอ่านจากหน้าเวทีที่มอ ตอนนั้นที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์อะไรสักอย่างนี่แหละมออ่ะของจังหวัดภูเก็ตอ่ะ แล้วเชื่อป่ะอีน้องเนี่ยเห็นผมเหมือนเราก็เงียบๆเลยอ่ะมันให้โอกาสผมอะ ถามผมโดยที่มันไม่รู้เลยว่ามันผิดหรือถูกนะ3ข้อนั้นผมจำได้เลยหนึ่งในข้อนั้นจำได้เลยก็คือ สำหรับเด็กป .6 ถูกถามว่าตอนนั้นดังคือถูกถามว่า IMF ย่อมาจากอะไรแต่ถามทุกคำถามภาษาอังกฤษหมดเลยนะ ถามว่า IMF ย่อมาจากอะไรบาปบุญให้ตายสิกูจำได้เลยกูมานั่งดูด้วยความที่ว่าเราดูข่าวฟังข่าวผมสงสัยมาก IMF คืออะไร แล้วเราอะเสือกอยากรู้เองเว้ยแล้วไปเปิดแล้วอ่านแล้วจำไม่รู้จำทำเหี้ยอะไรปรากฏว่ามีคำถามนี้เป็นคำถามที่กูตอบได้โรงเรียนเดียวเว้ยชนะ จริงๆคือแบบจำขึ้นใจเลย International Monetary Fund อะไรสักอย่างเนี่ยทุนการเงินระหว่างประเทศอะ ตอบได้ ทำให้ชนะและเป็นอะไรที่แบบกูงงมากแล้ว มันบังเอิญเนี่ยทุกคนมันเป็นความบังเอิญที่แบบกูจะดังอ่ะกูจะปังที่สุดเลยแก <laughs> แล้วจากนั้นเขาเอารูปผมอ่ะ ขึ้น หน้าโรงเรียน มันสุดยอดเป็น เด็กชายนี้สอบแข่งขันชนะเลิศแล้วตอนนั้นเขาจะฮิตมากกับการที่เด็กคนไหนไปแข่งขันอะไรมาชนะเขาจะเอารูปเราขึ้นหน้าโรงเรียนเลยทุกคน สุดปังไม่ไหว บอกเลย จริงเลยจากนั้นมาทำให้ผมเชื่อเลยมาเลยเสมอว่าคนเราอ่ะเหี้ยทำได้ทุกอย่าง ผมมั่นใจไม่มีใครไม่พยายามแล้วจะทำอะไรไม่สำเร็จ บางทีเราขี้เกียจเท่านั้นแหละมันเลยทำให้เราไม่สำเร็จ ถ้ามึงตั้งใจอะทำได้หมดทุกคนไม่มีใครทำไม่ได้อย่ามาบอกว่าใครโง่ใครฉลาดมันมีแค่คนอะขยันคนตั้งใจแค่นั้น ผมเชื่อที่สุดจนถึงทุกวันนี้ จากคนที่แบบไม่รู้เหี้ยอะไรเลยภาษาอังกฤษ A B ไม่ถึง Z อะ กับคนที่เรียนภาษาอังกฤษมาแล้ว 7-8 ปีอะกูมาเรียนได้ปีกว่า กูไปไกลได้ขนาดนั้น คิดเอาแล้วกันอันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะ สุดปังปังไม่ไหวจริงๆไม่ได้บอกตัวเองเก่งนะแต่ที่เล่าจะเล่าเห็นถึงความตั้งใจจริงๆอะแบบ เด็กป.6 อะพี่มันน้อยมากนะที่อยากจะมาตื่นมาตอนบอกให้แม่ให้พ่อปลุกมาตอนตี 4แล้วตาแบบปือๆเนี่ยมานั่งถอะ จากนั้นพอเรารู้สึกว่ามันง่าย มันยิ่งรู้สึกว่าเราไม่กลัวเวลาเพื่อนแม่ที่เป็นชาวต่างชาติมาเนี่ยผมกระตือรือร้นมากถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยเขาจะเด็กเขาจะกลัวมากนึกออกปะผมจะถามเลยแม่เอาเนี้ยไปใส่หอยเขาจะบอกว่าอะไรเอานี้ไปทำอะไรให้เขาใส่ขยะ ให้พูดว่าอะไรเนี่ย เขาแม่จำได้ว่าแม่เขาบอกแค่ว่า for shell แค่นั้น ซึ่งมันจะบอกอย่างนี้จริงเปล่าไม่รู้นะ เราพูดแค่เนี้ยโอ้โห for shell แล้วก็ตื่นเต้นดีใจแล้วพูดได้แล้วทำได้ จากนั้นผมไม่เคยกลัวฝรั่งหน้าไหนอีกเลย แล้วบอกเลยนะว่าครับ ผมเนี่ยถ้าเผื่อเป็นเด็กๆนะ อย่าไปสิ่งที่กลัวที่สุด มีจุดข้ามผ่านของคนไทยคือหนึ่งมึงกลัวรู้สึกว่าตัวเองโง่ มึงเขิน มึงกลัวแบบพูดผิดพูดถูกแล้วอายเขา อันนั้นคือบ้านนอก อย่าไปรู้สึกบ้านนอก ผมนี่พูดเลยนะ ถ้าผมพูดภาษาอังกฤษกับใครมีเพื่อนชาวต่างชาติผมพุ่งหาเลย แล้วบอกเลยบอกเขาเลยว่า ถ้าผมทำพูดอะไรผิด หรือทำอะไรผิดหรือพูดอะไรผิดอ่ะสอนเลย ผมอ่ะนี่ไม่ใช่ภาษาพ่อภาษาแม่ผมอะไรเงี้ย มันไม่ใช่เป็นภาษา native ของเราอะไรเงี้ย ผมอ่ะอยากเก่ง ผมอยาก practice ภาษาอังกฤษนะอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นอ่ะถ้าหากว่าผมพูดอะไรผิด หรืออยากจะสอนอะไรผม อย่าเขินอย่าอาย อย่ารู้สึกว่าอย่ากลัวว่าผมจะอายจะเขิน ให้สอนผมเลย เชื่อปะผมจำชิบหายเลย อะไรที่แบบเราพูดผิดไปอ่ะมันจะเขินไงพอเขินปุ๊บสังเกตเราอะไรที่ทำให้เราเขินเขินทำให้เราอับอายอ่ะมันจะทำให้เราจำไปตลอดชีวิต แล้วทีเนี้ยพอเขาสอนเราเราจะจำจำจริง ๆ จากนั้นกลายเป็นเรียนรู้ละไม่กลายเป็นว่าเขินอายจากการทำอะไรผิดพลาดแต่เราอยากจะพูดอ่ะอยากจะรู้ว่าถ้ากูผิดอะไรอีกอ่ะมันจะได้รู้